ส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยจะแตกต่างกับทางกรุงเทพปริมณฑลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามองกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับแต่เรามองในส่วนของ EEC นะครับแม้ว่าจะเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากแต่ใน จริงเนี่ยพื้นที่อาจจะแยกจากกันแล้วก็มีลักษณะของพื้นฐานของทางด้านอสังหาเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะฮะเราอาจจะเริ่มต้นนะครับโดยสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับในภาพรวมของการพัฒนาของเราเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าในพื้นที่ของ EEC เลยนะครับ3จังหวัดนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขนะครับในส่วนที่เป็นบ้านจัดสรรและอาคารชุดนะครับสอง ประเภทนี้นะครับประเภทหลักๆรวมกันเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขในการ supply ที่มีการเสนอขายอยู่สัก 51,800 หน่วยนะครับมูลค่าสัก 181,000 ล้านนะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าขนาดของ EEC เนี่ยใหญ่รองลงมาจากขนาดของกรุงเทพปริมณฑลนะครับในเชิงของตัวอสังหานะครับ
คิดว่าในส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มีการปรับตัวนะครับของตัว ฝั่งอุปทานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับการไหลเข้าของอุปทานไม่มากนักนะครับแล้วก็การขายเนี่ยก็ยังมียอดขายที่ค่อนข้างเป็นไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะต่ำกว่าในช่วงไตรมาส 1 2 หรือว่าในบางโซนในไตรมาสที่3เนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าอยู่บ้างนะครับแต่ภาพรวมก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ตลาดไปได้เรื่อยๆแล้วก็ดูดซับอุปทานไปในขณะที่อุปทานยังไม่เข้ามามากนะครับแต่ว่าในภาวะที่ตลาดเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับในแง่ของตัวกำลังซื้อเนี่ยที่ ฟื้นพร้อมการท่องเที่ยวหรือว่าการลงทุนของภาครัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ยก็เชื่อว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับแต่ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับที่จะ ฟื้นตรงนี้กลับมาแล้วก็ทำให้ตลาดนี้กลับมาบูมเหมือนเมื่อก่อนช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมทั้งหมดที่ขออนุญาตสรุป ในช่วงแรกของบ่ายวันนี้ครับ